Deal damage to opponents with thrown items เพื่อนๆจะต้องสร้างความเสียหายต่อศัตรูด้วยไอเทมที่สามารถโยนได้ มันมีหลายอย่างนะคะ แต่ว่าอันที่ทรายแนะนำก็คือ Kinetic Boomerang อันนี้เป็นสูตรที่มี Kinetic Boomerang drop ชัวร์ๆนะคะ โดยเราสามารถใช้อย่างอื่นได้ด้วยก็เช่น หิ่งห้อย ผึ้งแบบขวดนะคะ แล้วก็คิดว่าระเบิดมือก็น่าจะได้นะคะ แต่ว่า Kinetic Boomerang เนี่ยค่อนข้างจะง่ายที่สุดแล้วก็ทำ damage ทีละ หกสิบ เลยแถมทำเป็นกลุ่มด้วย ถ้าเกิดว่าศัตรูยืนข้างๆกันก็จะโดนตัวข้างๆกันไปด้วยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่เก็บบูมเมอแรงกันดีกว่า Kinetic Boomerang นะคะ มันจะอยู่ที่แท่นค่ะ อ่า เดี๋ยวจะไปทางขวานะคะ นี่ค่ะ มันจะเป็นแท่นแบบนี้ กด interact นะคะ กด search อะค่ะ เหมือนกับกดเปิดกล่องอะ แล้วมันก็จะเด้งออกมา เพื่อนๆ กดเก็บเข้าตัวนะคะ ระวังมันไหลไปแบบนี้ มันเป็นของระดับ Epic นะคะ แล้วก็จะโจมตีทีละ หกสิบ แน่ อันนี้เวลาใช้งานนะคะ ถือไว้ที่มือ แล้วก็คลิกขวา ถ้าเกิดว่าต้องการเล็งนะคะ แล้วก็คลิกซ้ายต้องการปล่อยบูมเมอแรงออกไปค่ะ แถวนี้ก็จะมีแรปเตอร์เดินมาบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนที่ปาใส่ศัตรูกันค่ะ อ่า เขาอยู่ตรงข้ามนะคะ ตรงข้ามใส่ก็คลิกขวา แล้วก็คลิกซ้ายปาไปเนี่ยแบบนี้ค่ะ ใช้งานง่ายมาก แล้วก็โจมตีทีละ หกสิบ นะคะ ปาไป สี่ ทีเราก็จะผ่าน quest แล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ ใช้ของอื่นก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็น Kinetic Boomerang เนี่ย ส่วนตัวทรายคิดว่ามันง่ายที่สุดแล้วค่ะ